ภาคภูมิใจมากนะคะที่ได้ไปถึง Milan Fashion Week one of the top 2 top 3 ของ Fashion Week ระดับโลก ดีไซน์แรกที่เป็นกำเนิดของแบรนด์ Sirivannavari เลยคือต้องสมัยเป็นช่วงรอยต่อระหว่างมัธยมที่เพื่อจะ entrance เข้ามหาวิทยาลัยยังจำได้ดีค่ะ มันมีความ innocent อยู่เยอะ มีความเป็น art and craft เยอะมาก และมีความเด็กๆ เยอะๆ เกินๆ ก็มีพี่ๆ ดีไซเนอร์หลายๆท่านเข้ามาแนะแนว การที่เป็นดีไซเนอร์มันคืออะไรสอนตั้งแต่การทำชุด การ experiment ต่างๆ แต่จำได้ดีค่ะ ก็จะมีมาแต่ ball gown paint ลายที่เป็น painting ส่วนตัวนะคะ collage จีน punk rock ทำแล้วมันสนุกทำแล้วมันท้าทาย แล้วก็มันตื่นเต้นกับการที่เราต้อง experiment อะไรเยอะๆ ก็ถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นที่ยาวนานเหลือเกินค่ะ ภาคภูมิใจมากนะคะที่ได้ไปถึง Milan Fashion Week one of the top 2 top 3 ของ Fashion Week ระดับโลกก็คือเหมือนเป็นแกรนด์สแลมที่ยิ่งใหญ่มากสำหรับ Fashion Week เราจะมุ่งไปถึงรันเวย์ของ Calendar หลัก จริงๆมันก็หลักอยู่แล้วแหละ แต่ว่าการที่ไปมิลานในช่วงแรกๆเนี่ยมันก็ต้องเจอกับการ test run การพิสูจน์ ซึ่งเขาต้องดูว่ากราฟของเราเป็นยังไง คอลเลกชันของเราเป็นยังไง สื่อตอบรับหรือไม่ ในขณะเดียวกันเนี่ยเวลาเราไปเนี่ยมันก็ไม่ได้หมายความว่าไปแล้วคุณ success เลย แต่สรุปได้เลยก็คือว่า เราก็ต้องไปถึงรันเวย์ของ main way หลักของ Milan Fashion Week ถ้าในอนาคตปารีสรับ เราก็จะยิ่งดีใจเข้าไปใหญ่ การได้มี pop-up ที่ปารีสมิลาน หรือว่าอยู่ใน Select Shop ปารีสมิลาน ก็ถือว่าเราประสบความสำเร็จในระดับหนึ่ง ในส่วนตัวของท่านหญิงเลยเนี่ยก็คือว่าก็ยังฝันอยู่ว่าอนาคตเราอยากได้ Best Designer Award ของนิวยอร์ก รู้ว่ามันยากเหลือเกิน แต่ว่าก็ฝัน ส่วนแบรนด์เนี่ยคือเป็นที่รู้จักหลายๆดีไซเนอร์ เป็นที่รู้จักของ buyer มากขึ้น แล้วก็เป็นที่รู้จักของตลาดยุโรปและเอเชีย รวมถึงดารานักร้องที่เขารู้สึกว่า อยากจะเปิดใจให้กับแบรนด์อย่างเรา คือนอกจากที่คุณต้องมี passion กับมันเนี่ย คุณต้องมีระเบียบวินัยไขว่คว้าหาความรู้ การคุยกับลูกน้อง การ management กับทีมที่มันต้องแข็งแรง เราต้องเป็นทีม เราต้องเป็น unity เดียวกัน ก็อันนี้คือปรัชญาของแบรนด์นะคะ คือเราต้องสู้อะ never give up แล้วก็ต้อง dream ไปด้วยกัน ยิ่งทำแบรนด์ Sirivannavari ก็คือต้องอึดช่วยเหลือซึ่งกันและกัน คือเราจะเป็นแบบดีไซเนอร์แล้วโชว์เดี่ยวมันไม่ใช่เราคือทีม A House of Sirivannavari เราก็คือต้องทีมเดียวกัน แล้วก็เราคือครอบครัว คือการที่เราได้ experiment อะไรต่างๆ experiment ด้วยตัวเองก่อน การได้ตัด การได้ collage การได้ทำ pattern เอง การที่เราได้ทำ painting เอง หรือทำ research ต่างๆ เช่นว่าเราอยากทำ resin เราอยากทำเสื้อที่มันดู avant-garde แต่ว่าให้มันดู wearable ได้ in the concept มากขึ้น หรือว่าเราอยากทำโครเชต์ภาคภูมิใจมากคือ เรามีนักเรียนที่มาเรียน เราก็ส่งไปที่เลซาชเรายังมีความเทคนิคไทยและเทคนิคฝรั่งอยู่ ให้โอกาสเด็กๆทุกคนในการมาฝึกงาน แล้วก็ให้โจทย์เขาทำงาน แล้วก็รวมถึงว่าเทคนิคใหม่ๆ เราค่อนข้างจะเก็บ collect ดี แล้วเราก็ค่อยๆเอามาปรับใช้กับให้มันเป็น identity brand มากขึ้น แล้วเราก็ลอง test เทคนิคต่างๆ แล้วก็ส่งให้พวกชาวบ้านได้ทำได้อะไรอย่างเงี้ย แล้วเราก็กลับมา คือมันเหมือนเป็น school เป็น house of school house of brand ไปแล้วอะไรอย่างเงี้ย ทุกอย่างพร้อมๆกันไปหมดเลย จริงๆ แล้วก็ลูกน้องเขาก็เป็นพวกที่ชอบกดดันพอสมควรว่า you have to send something to us ก็เริ่มจาก message ทางรูปภาพก่อน แล้วเราก็มารวมบอร์ดเดียวกัน วาดเอ่ยอะไรเอ่ยมันไม่สามารถระบุได้ว่าเราเริ่มจากอะไรก่อน มันเริ่มมาพร้อมๆกัน ชอบอะไรส่วนไหน เราฝันว่าเราอยากได้ฟอร์มแบบนี้ เราอยากทำให้มันเป็นแบบนี้ และสิ่งที่มันสะใจที่สุดคือ มันต้องออกมาสวยกว่าสเก็ตหรือสิ่งที่เราฝัน มันเป๊ะตามฉบับของแบรนด์ ถ้าเป็นเมืองไทยก็ต้องเป็นสมเด็จย่า ถ้าเป็นเมืองนอกเหรอ fashion ก็ต้องเป็นเพียปาโล เพียปาโลเนี่ยท่านหนึ่งเป็นคนชอบดีไซเนอร์อิตาเลียนนะเพียปาโอจัมเบสตาวาลีอะไรเงี้ย คือเขา humble มาก แล้วก็จริตใกล้ๆกันเพราะว่าคุยกันบ่อย มีอะไรชอบคุยกันนั่งคุยกัน เขาจะเป็นคนที่ไม่ค่อย presentation แบบ เยอะมาก รู้จริงมากๆ แล้วก็เวลาคุยกับเขา เขาจะชอบให้กำลังใจ เขาจะชอบว่ามีอะไรก็บอกแล้วก็ช่วยหรือเขาพร้อมที่จะช่วยเหลือตลอดเวลา แล้วเขาก็มีอะไรเนี่ยเขาจะสอนเรื่องเทคนิค การดูการเห็นการ develop ตัวเอง เป็นคนที่ให้อะไรดีๆ ไอเดียดีๆ กับตัวท่านหนิงค่อนข้างเยอะ ก็ได้ไปดูอาจารย์ดิเย่ได้ไปดูได้ไปเจอพวกช่างเย็บ เพราะว่าเวลาพวกช่างเย็บเนี่ยเวลาเขาดูเนี่ยเขาก็บอกว่าเนี่ย pattern ของเขาหรือการทำงานเขา those are my baby ส่วนจามเบสตาวาลีก็เขาเป็นคนดีมาก แล้วก็เขาก็เป็นคนที่ให้โอกาส คือมันจะไม่เหมือน 2017 อันนี้ have to be clear 2017 เนี่ย มันจะเป็นค่อนข้างจะ dramatic ค่อนข้างจะเป็น feminine ค่อนข้างจะเป็นเพ้อเพ้อฝันฝันเป็นอะไรเงี้ย แต่อันเนี้ยมันไม่เพ้อไม่ฝัน มันคือการดึงเสน่ห์ของผู้หญิงในอีกแบบฉบับหนึ่ง การตีความมันก็จะเป็นตีความอีกแบบหนึ่ง มีความเป็น sailor มีความเป็น masculine แล้วก็ young เราจะพูดถึงเซ็กซี่และเท่เย้ายวน ดึงดูดวิญญาณเข้าไป ความเป็น art ที่สูง แล้วก็จะมีเป็น marine หน่อยๆ แล้วก็มีสปอร์ตนิดๆ แล้วก็มี item ที่สนุกสนุกมากมายก่ายกอง draping ใหม่ๆ หอย Nautilus มีพูดถึงสัตว์ใต้ท้องทะเลอยู่ในน้ำลึกหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันจะใกล้เคียงกับ 2017 แต่มันโตกว่า แล้วมัน involve กว่า แล้วมันลึกกว่า แล้วมัน deep กว่า แล้วมัน in the detail กว่า น่าจะเป็น little petit sirène พวก sirène ต่างๆ painting สมัยพวก 18th century ต่างๆ มีทั้งอังกฤษฝรั่งเศส มีหนัง Pirate of the Caribbean เฉพาะบาง part แล้วก็นวนิยายเรื่องการตีความของทะเล แล้วก็สุภาพสตรีทะเล ใต้ท้องนางเงือกต่าง